ครับสำหรับเครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับ อาการขึ้น F9 นะครับหลังจากที่ไปเช็คดูแล้วนะครับว่า สายพานไม่หย่อนแกนซักไม่รั่วไม่มีน้ำรั่วนะครับ สายพานไม่ยานนะครับ สายไฟก็ไม่ขาดนะครับ มันมาจากไหนอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่ามันมาจากไหนอีกนะครับ หลังจากที่เราตรวจเช็คดูเรียบร้อยแล้วนะครับ สายไฟไม่ขาดสายพานไม่ยานนะครับ ทุกอย่างปกติหมดนะครับ <coughs> มันจะมาจากจุดนี้นะครับ ตรงนี้ครับตัวนี้คือซ็อกเก็ตเซนเซอร์ F9 นะครับเนี่ยครับ มันจะมักจะเป็นขี้เกลือขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยครับ ออกเขียวๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำความสะอาดแล้วมันยังเป็นอีกเราก็สามารถตัดต่อตรงได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราต้องเอาสีดำต่อสีดำสีขาวต่อสีขาว สีแดงต่อสีแดงนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันห่อผ้าตัวนี้น้ำสามารถไหลเลาะลงมาตัวนี้ได้ ทีนี้เกิดความชื้นทำให้ตัวนี้ เป็นขี้เกลือขึ้นเป็นชนวนหุ้มสัญญาณนะครับ ไม่ให้สัญญาณผ่านได้นะครับเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งนะครับไปดูเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะมาจากเมมบอร์ดนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้คือซ็อกเก็ตของ เซนเซอร์ C9 FF9 นะครับเนี่ยครับ นะครับ <coughs> อาการขึ้น F9 นะครับเนี่ยครับ ก็มาจากตัวนี้แหละครับ ทำความสะอาดข้างล่างแล้วนะครับ เราต้องมาดูตรงนี้อีกทีนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็มักจะเป็นขี้เกลือขึ้นเหมือนกันนะครับขี้เกลือขึ้นนะครับเนี่ยครับต้องทำความสะอาดตรงนี้ให้ดีนะครับมันหลังจากที่เราตรวจเช็คแล้วอย่างอื่นไม่มีปัญหานะครับ ต้องมาตรวจเช็คดูสองจุดนี้นะครับว่ามันเป็นขี้เกลือขึ้นหรือเปล่าสกปรกหรือเปล่านะครับ